วันนี้เรามาเที่ยวสกายวอล์คที่เขาค้อกัน
แล้วเราถึงแล้วสกายวอล์ก นี่เราได้บัตรมาแล้ว
เดินเข้าไปข้างในกันเลย ภายในเขาก็จะมีรถไฟจิ๋วๆแบบนี้ให้นั่งกันนะคะ
ไม่มีร้านกาแฟด้วย
เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วขึ้นรถไฟกันเลย
ร้อนไหมลูก ร้อนร้อนโอเคอ่ะปาลง
รถไฟก็จะมีให้เลือกหลายสายนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นสายเทเลทับบี้ไดโนเสาร์ค่ะ
นั่นยาบูบู
เราก็ต้องลงมาด้านล่างเพื่อรอขึ้นรถไฟกันนะคะ
มีแทมโพลีนด้วย
แม่แม่นั่งนี้
โบกได้โบกมือก่อน อ่ะโบกมือให้แม่หน่อย เย้ โอเค ลุยเลย
แม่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 นั่ง
โอเคครับ
รถไฟใกล้จะออกแล้วนะทุกคน
เย้ จะออกแล้วนะ
จะออกแล้วนะ
ระหว่างรอน้องลมก็ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ
ไดโนเสาร์ bye bye
อันนี้ไดโนเสาร์ ลาบูบูลาบูบู
ระหว่างทางเราก็จะเห็นลาบูบูมายืนต้อนรับหลายตัวเลยค่ะ อันนี้รถไฟก็เข้ามาในอุโมงค์แล้วนะคะ โดยวันที่เราไปเนี่ยค่ะ ก็ใกล้กับวันฮาโลวีน เขาก็ตกแต่งเป็นธีมฮาโลวีนกันค่ะ
ในหมูเด้ง
นั่นนั่น
ว้าว อุ้ยชมวิว อุ้ยวิวสวยงามมาก
เด้งหมูเด้ง หมูเด้งหมู หมูเด้งหมู
ระหว่างทางกลับเราก็จะเห็นวิวที่สกายวอล์คด้านบนด้วยนะคะ
เย้
อันนี้รถไฟก็ลงจอดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปชมข้างในกันต่อว่ามีอะไรบ้าง ภายในก็จะมีไวกิ้งด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้เล่นค่ะ เพราะว่าดูน่าหวาดเสียวมาก ข้างในเขาก็จะมีม้าหมุนให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อเที่ยวค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่น้องโรมชอบมากๆเลยนะคะ สนุกมากค่ะ
จับมือ
อ๋อจับมือ เหมือนจะกลัวแต่สู้อะ
ชอบไหมลูก สนุกไหม
เราสู้เนาะ
ระหว่างนั่งม้าหมุนก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหเห็นไวกิ้งด้วย ไม่แล้ว
มุมนี้ก็จะเห็นเครื่องเล่นไวกิ้งด้วยนะคะ
บาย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 
น้องลมสนุกไหมครับ
สนุกสนุกมากมากบาย
หลังจากนั้นเราก็มาทานข้าวเที่ยงที่ครัวนายต่อยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่ร้านเขาก็จะมีมะพร้าวสดๆแบบนี้เสิร์ฟด้วยนะคะ
นาโนกินน้ำมะเปล่าไหม
โอ้อร่อย
ไม่กินครับ กินเถอะกินเถอะ
อ่ะป้อนแม่ป้อนแม่หน่อย
ป้อนแม่หน่อยเร็ว
อ่ะป้อนแม่
แม่เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวอร่อยหวานมากชิมสิ
ที่ร้านเขาก็จะมีจานช้อนสำหรับเด็กให้ด้วยนะคะ
ว้าวหนูหนูหนูอยากกินข้าวปาก
อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ มื้อนี้ประทับใจสุดๆ
อันนี้ของเด็ก
แม่เป่าให้หน่อยให้หน่อย
มามาแม่เป่าให้
ข้าวหล่น
ข้าวหล่นเหรออ่ะหม่ำหม่ำหม่ำ
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วก็แวะเข้าที่พักกันค่ะ วันนี้เราพักเป็นที่พูลวิลล่าเขาค้อนะคะ
ดูน้ำยังอยู่ในนี้
โอ้ยชอบไหมลูก พอดีเลย เดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน
ภายในก็จะมีห้องร้องคาราโอเกะและก็โต๊ะสนุกแบบนี้เลยค่ะ ข้างบนก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เลยนะคะ ถัดเข้าไปข้างในก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ที่นี่มีสามห้องนอนเลยนะคะ สามารถนอนได้ประมาณสิบกว่าคนเลยค่ะ
ว้าว
เอามาเร็วมาเร็ว แม่มาลงน้ำด้วยกันหนูเร็ว
ได้เลย
จ๋า
อุ้ยหนาวจังเลยอ่ะลูก
ลง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่แม่แม่จับมือหนู
เอามาสิมามาเร็วมาเร็ว เก่งจังเลยอ่ะ มาเร็ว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  เดี๋ยวยกขาด้วยนะยกขาด้วย
ตกเย็นเราก็มาดูพระอาทิตย์ตกกันค่ะ ที่พักของเราก็จะเห็นวิวกังหันลมแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
หนูหรือยัง
เห็นแล้วครับ น้องลมทำท่าหล่อๆให้แม่หน่อยสิ
แม่แม่ดีกินหน่อย
แม่อะไรนะ
ดีกิน
คืออะไรอ่ะ
คือแต่ลูก
ยิ้มสิเหรอ ยิ้มสิยิ้มสิอะไร น้องทำไมแปลมาจากไหนเนี่ย